ทำไม
กินนิดสะกิดหน่อยรำคาญกู นะ จับนิดจับหน่อยโอ๊ยไอโอ๊ยไอ เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย นะ กูไปอะไรก็มาด่ากู พอกูจะมีอารมณ์หน่อยสะกิดแต่โอ้โห ไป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 เลี่ยมทองเข้าไปมึงอะ ไปไหวอยากย่ายขึ้นมาไป
เมื่อไหร่มึงจะเปลี่ยนสีไฟห้องเนี่ย
ไม่ได้คุยประเด็นนั้น นะ เออ
<laughs>
ถึงกูจะเออ กูจะกระหน่ำเนี่ยแล้วเป็นอะไร ถามดิกูถามเหตุผลนะมึงเป็นอะไร ฮะ
ก็บรรยากาศมันน่านอน
กูแค่รูปรูปจับ แค่รูปรูปจับจับเลยโอ้โห สมัยก่อนสะกิดกูจังอะพอกูกลับมาเป็นคนเดิมแบบ
<laughs>
ก็มารำคาญกูอีก
โอ้ยบอกปอบ
เออมารำคาญกูอีก
เธอฉันอยากกิน